สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้จะพาท่านผู้ชมมา ดูโคกหนองนานะครับอยู่ที่ตำบลตะเปียงเปียอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็โคกนาแห่งนี้ก็ขุดประมาณสงกรานต์ที่ผ่านมานะครับผ่านไปไม่กี่เดือนนะครับ สมบูรณ์นะครับสวยงามนะครับปลูกพืชผัก ได้อย่างสวยงามนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นโครงการของพัฒนาชุมชนนะครับ โครงการโคกหนองนาฟรีนะครับผม ก็ เป็นพื้นที่หนึ่งไร่นะครับ นายบุญสมจันเทศนะครับ ตัวนี้เป็นพื้นที่ แบบทารานาวา นะครับจะพาท่านผู้ชมมาดูนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็ มีหลายอย่างเลยนะครับ อตอนนี้ฝนจะตกบรรยากาศดีนะครับ มาดูทางนี้นะครับปลูก ข้างหน้านี้ก็จะเป็นพวกดอกไม้สวยงามนะครับ จัดสวนนะครับมีคุณนายตื่นสายมีดาวกระจายนะครับ กำลังสวยงามบานสู่หน้าฝนนะครับ ดูครับร่มรื่นมากนะครับผมต้นกล้วยสวยงามมากเลยนะครับ ต้นใหญ่นะครับไม่กี่เดือนนี้ครับ ต้นใหญ่มากนะครับ ปลูกหลายอย่างเลย นะครับมีมะละกอก็มีนะครับ กระชายมีหมดทุกอย่างนะครับ นี่หลุมพอเพียงจริงครับต้นกล้วยนะครับ มีไม้ดอกมีข่ามีทุกอย่างนะครับ ผสมผสานครับ นี่ครับ
หายไปเลย
เดี๋ยวเราพาไปดูฝั่งนี้นะวันนี้จะพาชมสวนครับเจ้าของ อ่ากำลังเก็บของอยู่ครับผมก็จะพามาชมนะครับ อ่าฝั่งนี้ก็ จะเห็นต้นกระเจียวนะครับต้นกระเจียวต้น กระชายต้นข่านะครับต้นขิง อ้อยนะครับสวยงามนะครับ ข้างๆนี้ก็จะเป็นพริกนะครับ พริกก็ติดผลนะครับ อ่าก็เก็บขายมีรายได้นะครับสร้างรายได้นะครับ ดูครับ ต้นโตมากครับ แค่ไม่กี่เดือนนะครับผมพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลา ห้าเดือนหกเดือนครับ สวยงามมาก นะครับ ดูกล้วยนะครับ สมบูรณ์นะครับจริงๆนะครับ ในส่วนของหน้าฝนก็จะเจอในส่วนของอ่าเนี่ยพริกนะครับก็จะเป็นใบด่างเนาะมันจะเป็น ไวรัสนะครับหน้าฝนนะครับ ก็จะเจอในส่วนของโรคตัวนี้นะครับ ดูครับมองไปทางไหนก็สวยนะครับเจ้าของก็บอกว่าไม่อยากไปไหนเลยนะครับอยู่ที่นี่ก็มีความสุขนะครับ ได้ปลูกนี่ปลูกนู่นนะครับ แต่เห็นต้นกล้วยนะครับก็ตัดแต่งกิ่งนะครับตัดแต่งใบออกนะครับ อ่านี่ครับ ตอนนี้เขาก็มีรายได้จากการเก็บพริกขายนะครับ เอาพริกไปขายสร้างรายได้แล้วนะครับ ในส่วนต้นกล้วยนะครับนี่ครับเท่าจริงนะครับขุดหน่อไปขาย ก็ได้หลายบาทเหมือนกันนะครับ มาดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นอาหารนะครับ อาหารปลานะครับก็จะ ใส่นะครับในถุง จะเป็นในส่วนของข้าวรำต่างๆนะครับใส่ในถุงแล้วก็ ให้ปลามาตอดกินนะครับโหดูครับ นี่ครับปลาเป็นฝูงเลยครับมันก็มาตอดกินแบบนี้เลยครับ ปลาเยอะมากเลยครับท่านผู้ชมดูโอ้โหดูนี่นี่ปลา เยอะครับมีหลายรุ่นเลยตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ มันก็มาตอดกินอย่างนี้ครับประหยัดลดต้นทุนนะครับให้มันมากินอยู่ที่เดียวนะครับ อ่าลูกน้อยก็มีนะครับลูกเล็กน้อยๆนะครับก็มีนะครับ นี่ครับลดต้นทุนนะครับเราไม่ต้องไปซื้ออาหารนะครับ ตัวนี้ก็จะมีผักบุ้งมีแรงต่างนะครับก็จะเป็นอาหารอย่างดีให้สำหรับปลานะครับ น้ำตัวนี้น้ำใสมากนะครับ น้ำสวยนะครับ ธรรมชาติเลยครับผมดูปลาดีฮะเต็มเลยครับกินอย่างอร่อยเลยครับผม ดูครับความสุขนะครับของคนทำเกษตรนะครับ ดีฮะโหดูดูดูมันกินนะครับ ดูทัศนียภาพโดยรวมนะครับฝั่งโน้นนะสวยงามมากนะครับ นี่ครับเป็นแหล่งให้สำหรับคนที่สนใจมาศึกษาเรียนรู้เรื่องการทำโคกนานะครับ มาดูที่นี่นะครับ ได้ผลสวยงามนะครับ ก็ สำหรับใครที่อยู่ใกล้ๆนี้ครับอยากเชิญชวนมาชมนะครับ มาเรียนรู้มาสัมผัสนะครับ กับ ทำเกษตรนะครับตั้งใจจริงนะครับทำ ก็จะประสบผลสำเร็จนะครับอย่างที่เห็นเลยนะครับ ตอนนี้เจ้าของกำลังเก็บพริกนะครับ เดี๋ยวไปชมเก็บพริกนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นทางเข้านะครับ ฝั่งนี้ก็จะปลูกถั่วฝักยาวนะครับ ถั่วฝักยาวนะครับ มาดูนะครับนี่ดอกไม้สวยงามนะครับ นี่ก็จะเป็นต้นกล้วยนะครับที่ปลูกข้างหน้ากันนะ ต้นกระโตสวยงามนะครับ มีทุกอย่างนะครับนี่มีต้นขิง ดาวกระจายนะครับต้นสักไม้ป่านะครับ ปลูกแซมข้างข้างนะครับ ก็สามารถที่จะเดินเก็บได้นะครับ นี่ครับเดินไปก็เจอนี่เจอนู่นนะครับ อ่าก่อนหน้านั้นก็จะปลูกแตงโมนะครับเยอะแยะเลย นะครับ มาดูด้านข้างนะครับเราจะเห็นไข่หอยเชอรี่นะครับนี่นี่นี่เต็มเลยครับ ไข่หอยเชอรี่นะครับ อยู่ตรงข้าวนี่ครับ นี่ครับก็สามารถที่จะเลี้ยงจำหน่ายได้เหมือนกันสำหรับหอยเชอรี่นะครับ เป็นรายได้อย่างดีนะครับ ดูครับพื้นที่นะครับสวยงามนะครับ คนนี้ก็น่าจะเป็นลูกเจ้าของสวนหรือเปล่าไม่รู้นะครับกำลังเก็บนะครับเก็บอะไรครับผม
เก็บพริก
เก็บพริก อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวดูสาธิตการกินพริก โอ้อร่อยนะครับท่านผู้ชมนะครับนี่นี่นี่ได้แล้วครับถ้วยหนึ่งนะครับ มีมะเขือก็มีนะครับนี่อาหารเย็นนะครับ อร่อยนะครับ บรรยากาศดีมากครับท่านผู้ชมครับ ดอกไม้ก็สวยนะครับ นี่เจ้าของก็เก็บไปเรื่อยๆนะครับ ดูไข่หอยเชอรี่เยอะมากครับท่านผู้ชมครับเต็มเลยนะครับ ตรงข้างนี้ตรงข้าวนะครับเต็มเลย นะครับ โอเคครับวันนี้ผมก็พาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ